อุ้ย อุ้ย
โอ้ยโดนแทงโดนแทงโดนแทง
เอ้ย
แล้วโดนขี้ด้วย
โดน
ยังไงก็แพ้มา
ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกโอ้ยตก
โอ้ยอยากโดนใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
มีคนจากหัวแตกไม่น่ะ
ไม่แตก ไม่แตกไม่แตก
นี่ไง
โอ้ย เขาไม่คิดเรื่องเราไม่มี อ๋อขอโทษค่ะ
ดูทางนี้
โอ้ยเลือดไม่มีเลือดไม่มี
รถไม่มีเหรอ
โดนแน่โดนแน่โดนโดนโดนแน่นอน โดน
ข้างหน้าเตะไม่โดนขึ้นมาเลย
ไอ้ลูกจับโดนแน่โดนแน่ โดนโดนโดนอย่าตีนอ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 นอย่าตีอย่าตีนอนอย่าตีนอน
ไอ้โดนลุมโดนลุมสองโดนลุมสองขอตีที่หนึ่ง
อย่าตีนอนอย่าตีนอน อ๋อสลบแล้ว
สวยสวยเอาเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบอย่าตีนอนอย่าตีนอน
อย่าหนีดิมาดิมา
อย่าตีนอนอ๋อสลบ ไว้ไว้ไว้
คือให้
ระวังเรา โดนแน่แน่โดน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 แน่นอน
เราอะโดน
ไม่ได้เติมเลือดใช่ ลืมเติมเลือดอะ
เกินไป
ต่อยด้วยไม่ได้อยากชิงธง
ฟัน
สลบเลยสลบเลยสลบเลย
อ๋อ
สลบเลยเสียใจด้วยนะคะ เสียใจด้วยนะคะไม่เป็นไรนะก็แค่สลบ โอ้ยอย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
ไม่ไหวแล้ว
อย่าทำน้อง ทำน้องเหรอทำน้องเหรอทำน้องเหรอเนี่ยเสื้อแดงเอ้ยไม่สลบไปเลย
นี่เจ้าตำรวจเหรอ
ว้ายน้อง
ตำรวจ ขอหัวตำรวจ
โดนโดนโดนโอ้ยโอ้ยโดนโดนลุม
ขอหัวตำรวจ ขอหัวตำรวจ ขอหวดครับ ขอหวด
ค่ะต้วนใส่สลบเหรอ โอ๊ยอย่าแทงน้องไม่ ไม่ ไม่อย่าอ๋อ เอามีซ้ำดา ถึงได้ไปในฐานะคนแอบชอบก็ได้
ไอหัวไก่มาหนึ่งหนึ่งดีกว่ามา
มาดิเจ๊มานี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไอหัวไก่มาหนึ่งหนึ่งดีกว่ามา ตรงนี้ตรงนี้หัวไก่ตรงนี้
ตรงนี้เจ๊มาตรงนี้
นั่นถือผิด
พร้อมมาขึ้นมาเลย
ใจเย็นใจเย็น
ก็มาดิก็มาดิ
น้องถือผิดเอง โอ๊ยอย่าล้มอ่ะ ใจร้ายอะ
เสียใจด้วยนะ
ใจร้าย ใจร้ายโดนลุมว่ะ ธงอยู่ไหนเถอะอ๋อเจอละ ไม่ใช่ เฮ้ยนั่นไง
ไอหัวไก่มันขี้โกงมาถือกระบองหวด
ไม่จะไม่มีหลักฐานเจ๊
ไอหัวไก่มันขี้โกง
เจ๊ไม่มีแม้กระทั่งหลักฐาน เจ๊แพ้เองเจ๊
ฟ้อง
คือเจ๊ต่อยให้เนี่ยแล้วเจ๊พานอ่ะเอาตรงๆเลย
ไอหัวไก่มันโหมันใช้กระบองอ่ะ
มาเอาใหม่
ใช้กระบอง
มาเอาใหม่มา มันต้องรอบใหม่แล้วแหละเจ๊มาเลยมา
I love you ภาษานอกบอกไว้ถ้ายากนักภาษาจีน ค่อยฮักเจ้าเอ้ยบอกไอ้หนีปะค่อยฮักเจ้าภาษาลาวก็เท่แต่วันนี้ภาษาไทยผมนะคะ ระหว่างเราสองคน
หลับไปเลย
อ๋อ ลูกเจี๊ยบอ่ะ ทำไมลูกเจี๊ยบใจร้ายอ่ะ
เยอะด้วย
แอบบอกเธออยู่นะจ้าเธอไม่รู้บ้างเลย
ไหนเจ๊อยู่ไหนเจ๊
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
นี่ไงมาที่เดิมที่เดิมมา
น้องเวนบอกว่าหัวแดงใครอ่ะ
หัวแดงใครอ่ะ
เออใครอ่ะ
ไปไม่น่าจะถึงอ่ะ ไม่น่าจะถึงหรอก
เอาหัว
น่าจะโดนแถวๆนี้แหละข้างหลังนี่แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่หลีพี่หลีพี่หลี อยู่ไหน ไม่รู้
ไปเวิร์กมาดิ
ครับ
โอ้ย
ฮะ โดนอะไรวะ
โอ้ย ใจร้าย หาธงเด้หาธงอ่ะ บ้าน่ะหาธง
ขอยืมหน่อย
ต่อเลย
กระเป๋าที่เอ็ด
โอเคไอ้จุก
ไหวไหว
เจ๊แหนมรอที่รถนะ
อย่าทำน้องน้องจะไปหาธง
อยากชอบปอดแทงเรียก
สลบ
เย้
จริงอ่ะเปล่าจริงหาธงน้องจะไปหาธง หาธงแหละหาธง มากับฉัน โอ้ย เสียจังหวะหมดเลย
ไปเร็วไปเร็ว
เซ็กยังอยู่ไหม
ครับผม
ไหนละยังอยู่ในชิงธงเปล่า
อยู่ครับอยู่
งั้นเดี๋ยวรอข้างนอกนะ
ผมเล่นยันจบนะ
อ้าว
โอ้ย
อ้าว อ้าว อ้าว
โดนเลยโดนโดนเต็มเต็มน้องเก่งหรือเปล่า โดนเต็มเต็มเลย
อุ้ยน้องต้นไทรเราโหดจัง
เก่งจ้า
โหดไหมคะ
เก่งจ้า
ทีเดียวสลบเลยนะ อันนี้เราเหรอ
ใช่เหรอฮัลโหล
อ้าวผิดคนผิดคนโอ๊ยเดี๋ยว เมื่อกี้เป้าเลยไม่ได้พี่ซิกเฉย
อุ้ย อุ้ย
โอ๊ยโดนแทงโดนแทงโดนแทง
เอ้ย
แล้วโดนขี้ด้วย
อ่ะ
เออโดนโดน
ยังไงก็แพ้ไม้อยู่ดี
ฮ่าสบายใจ
จ้า
ได้เล่นได้เล่นครับผมพูดแค่นี้แหละว่าได้เล่นไปไหน
เหลือ150 วิไปเอาธงดีกว่า อ๋ออ๋ออ๋อ
มึงไปเกิดไป
ได้ อย่าทำพ่อผมอย่าทำพ่อผมอย่าทำพ่อผม
เออโดนไม่ได้ทำโดนไม่ทำโดนไม่ทำ
อย่าทำน้องอย่าทำน้อง
เดิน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 
วอเจ็ดเลยต้นไม้วอเจ็ดวอเจ็ดอยู่นี่อยู่นี่
ป๊อกโอ้ย ธงธงเป้าหมายเราคือธงไงธง ขอบคุณเต้าไฟซับ2 เดือนดิวขอบคุณไปยังขอบคุณเต้าเดียว20 ดวงขอบคุณครับ
นี่ไอ้
โอ้ทำไมโดนที มา ตึกของเรามาละ
เมื่อกี้เมืองมันค้างมาครับใช่ไหม
พี่ซีค้างคนเดียวฮะ
นั้น
ฮะฮะเฮ้ยอย่าตีน้องอย่าตีน้อง
ถ้าผมเป็นอะไรไม่รู้มันช้า
ป๊อกป๊อกป๊อกโอ๊ยป๊อกป๊อกป๊อก อยู่นี่อยู่นี่นั้นอยู่นี่นั้นอยู่นี่นั้นอยู่นี่ นั้นอยู่ข้างล่างโอ๊ย เดิน เดิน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 อ้าวเดิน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  อ้าวหาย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  เจอเจอเจอนั่นเจอนั่นเจอนั่นเจอโอ๊ยอยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เดินเดินเดินแล้วเดินแล้วเดินอีกทีเอาไม่โดนอ่ะอย่าปิ้น อย่าปิ้นอย่าปิ้น อ่ะอีกทีนึงอีกที อีกทีเดียว หนีไปไหนอ่ะ เดี๋ยวทงกันเร็วเร็วเร็ว 40 วิไม่ตีไม่ตี
น้องจะตีนะน้องจะตีนะ
น้องไม่ตีน้องไม่ตี
เถียงเถียงจุกน้องเถียงจุกน้อง เถียง น้อง
ไม่โดนไม่โดนโดนทีเดียว
ไอ้เถียงวิ่งไปไหน ไอ้เถียงไอ้
โอ้
ยบ่อแทงกู
เอาไปโตก็เบา
ไอ้เถียงไปไป
โอ้
โอ้โห
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไปไหนแล้ว
ครับมันอยู่ในรถถัง
ไปไหน
อยู่ในรถถัง
น็อตน็อตน็อตมาแล้ว โอ้อดได้เลยอ่ะ น็อต
เกิดไหมเอ่ยเกิดไหมเกิดไหม
เกิดไหมคะ
เกิดครับ
เกิดนายกอยู่
มีใครไม่เกิดครับ
เที่ยวเกิดเปล่า
เกิดครับ
เกิดเกิดครับเกิด
<laughs> อดเลย
น็อตฟาดหัวหลายทีเลยนะ
เจ็บป่ะเปล่า
อยู่ข้างหน้าซิ
แล้วแกว่งแรงแขนดีนะ
เป็นไงนั้นมันเท่มะถือไม้เท่เปล่า
เทจ้าเทจ้า